learn thai happily hello everyone this is learn thai happily with me kru satang in this video you are going to learn about how to make a thai word with bang as a prefix and then you can bring the word that you made used in thai conversations i believe that after you watch this video you will get over one hundred new tires. Firstly, I would like to tell you about what is the meaning of "tang" in English. "Tang" in English means to set or to set up. You can learn how to say "tang" from this example conversation. คุณตั้งแจกันดอกไม้ไว้ที่ไหนคุณตั้งแจกันดอกไม้ไว้ที่ไหนฉัน ตั้งมันบนโต๊ะฉันตั้งมันบนโต๊ะคุณตั้งแจกันดอกไม้ means did you set a vase of flowers ไว้ที่ไหน means where ฉันตั้งมัน means I set it บนโต๊ะ means on the table alright you know the meaning of ตั้ง in English already and this part you are going to make the word with ตั้ง as prefix. I would like to start with ตังต้งเยอะตั้งเยอะเยอะ means a lot, much or many. ตั้งเยอะ means much or many. ตอนนี้เขาดูดีขึ้นตั้งเยอะตอนนี้เขาดูดีขึ้นตั้งเยอะใช่ตอนนี้เขาเป็นนักแสดงแล้ว ใช่ตอนนี้เขาเป็นนักแสดงแล้วตอนนี้ means now เขาดูดีขึ้นตั้งเยอะ means he looks much better ใช่ means yes ตอนนี้ means now เขาเป็นนักแสดงแล้ว means he is an actor พ่อของคุณมีหนังสือกี่เล่มพ่อของคุณมีหนังสือกี่เล่ม เขามีหนังสือตั้งเยอะในห้องของเขาเขามีหนังสือตั้งเยอะในห้องของเขาพ่อของคุณมี means Does your father have หนังสือกิ่เล่ม means How many books เขามีหนังสือตั้งเยอะ means He has many books ในห้องของเขา means In his room next ตั้งแต่ ตั้งแต่แต่ m a n s But ตั้งแต่ m e a n s since or from เขาทำงานอะไรเขาทำงานอะไรเขาทำงานธนาคารตั้งแต่ออกจากโรงเรียนเขาทำงานธนาคารตั้งแต่ออกจากโรงเรียนเขาทำงาน m ิส s is his job บ อะไร means what เขาทำงานธนาคาร means he's been working in the bank ตั้งแต่ออกจากโรงเรียน means since leaving school เมื่อไรจะเสิร์ฟเครื่องดื่มเมื่อไรจะเสิร์ฟเครื่องดื่มเครื่องดื่มจะเสิร์ฟตั้งแต่หนึ่งทุ่มเครื่องดื่มจะเสิร์ฟตั้งแต่หนึ่งทุ่มเมื่อไร means when จะเสิร์ฟเครื่องดื่ม means will drinks be served เครื่องดื่มจะเสิร์ฟ means drinks will be served ตั้งแต่หนึ่งทุ่ม means from seven o'clock ตั้งใจตั้งใจใจ means heart ตั้งใจ means to intend คุณอยากจะทำอะไรในปี2022 คุณอยากจะทำอะไรในปี2022ฉันตั้งใจจะเป็นคนดีฉันตั้งใจจะเป็นคนดีคุณอยากจะทำอะไร m ม n s What would you like to do ในปี2022 m e a In 2022 s i n 2022ฉันตั้งใจ m ม n s I intend จะเป็นคนดีมิ s To be a good person ตั้งอยู่ตั้งอยู่อยู่ means to live or to stay ตั้งอยู่ means to be located โรงพยาบาลใหม่ตั้งอยู่ที่ไหนโรงพยาบาลใหม่ตั้งอยู่ที่ไหนมันอยู่ใกล้วิทยาลัยของคุณมันอยู่ใกล้วิทยาลัยของคุณ โรงพยาบาลใหม่ตั้งอยู่ means is the new hospital located ที่ไหน means where มันอยู่ใกล้ means it is near วิทยาลัยของคุณ means your college ตั้งท้องตั้งท้องท้อง means stomach ตั้งท้อง means to be pregnant ทำไมเธอเดินช้า ทำไมเธอเดินช้าเธอกำลังตั้งท้องกับลูกคนแรกของเธอเธอกำลังตั้งท้องกับลูกคนแรกของเธอทำไมมิส Why เธอเดินช้ามิส Does she walk slowly เธอกำลังตั้งท้องมิส She is pregnant กับลูกคนแรกของเธอมิส with her first child next ตั้งชื่อตั้งชื่อชื่อ means name ตั้งชื่อ means o name เธอต้องการตั้งชื่อลูกชายเป็นภาษาอังกฤษไหมเธอต้องการตั้งชื่อลูกชายเป็นภาษาอังกฤษไหมไม่เธอตั้งชื่อลูกชาย เป็นภาษาไทยแล้วไม่เธอตั้งชื่อลูกชายเป็นภาษาไทยแล้วเธอต้องการตั้งชื่อลูกชาย means does she want to name her son เป็นภาษาอังกฤษ means in English ไม is similar to a question mark of this sentence ไม่ means no เธอตั้งชื่อลูกชาย means she n a m e d her son เป็นภาษาไทยแล้ว means in Chinese name already. ตั้งค่าตั้งค่าค่า means fee or price. ตั้งค่า means to set up. คุณรู้วิธีตั้งค่า iPhone ใหมคุณรู้วิธีตั้งค่า iPhone ใหมแน่นอนฉันใช้ iPhone แน่นอนฉันใช้ iPhone kun ru means do you know with iphone means how to set up the iphone my is similar to a question mark of this sentence nanon means of course shangcai iphone means i use an iphone next ตั้งเป้าเป้า Tang means goal or ambition tang pao means to aim at เราตั้งเป้าจะประหยัดเงินทุกเดือนเราตั้งเป้าจะประหยัดเงินทุกเดือนนั่นเป็นความคิดที่ดีนั่นเป็นความคิดที่ดีเราตั้งเป้าจะประหยัดเงิน m e a n s We aim at saving money ทุกเดือน m e a n s Every month นั่นเป็น Miss That is ความคิดที่ดี means a good idea and the last word of today is ตั้งคำถามตั้งคำถามคำถาม means question ตั้งคำถาม means to ask or to question ทำไมเธอตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทยทำไมเธอตั้งคำถามมากมายเกี่ยวกับ ประวัติศาสตร์ไทยเพราะเธอสนใจประวัติศาสตร์ไทยเพราะเธอสนใจประวัติศาสตร์ไทยทำไม m i s s why เธอตั้งคำถามมากมาย m i s s does she ask many questions เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไทย m i s s about Thai history เพราะเธอสนใจ m i s s because she is interested in Thai means Thai history. Alright, these are Thai interesting words that are made with Thang as a prefix. So if you watch this video and you have any question that you want to know, you can ask me in the comments below my video. I will answer you or give you more example to make you understand more. Or if you would like to learn other topics about the Thai language, Thai culture, Thai food or everything that you want to know in Thailand, you can leave your request in the comment too. I'm willing to bring your request to make a video and teach you here and other platforms. If you like to learn Thai with me, you can subscribe my channel Learn Thai Happily with me, Kru Sang, and hit the bell icon for getting the notification of my new video. I will post it from Sunday to Friday to make sure that you can learn Thai with me six days a week. ขอบคุณที่เรียนภาษาไทยกับผมพูดภาษาไทยกับผมและดูวิดีโอผมแล้วพบกันใหม่นะครับ